สวัสดีค่ะ มาเจอกับเจ๊ติดครัววันนี้ เจ๊ก็จะมาแจกสูตรการทำซอสผัดไทย ให้แฟนๆเจ๊ติดครัวกันค่ะ เจ๊น่ะบ่นว่าอยากกินผัดไทยมาหลายวัน นางก็เลยลงมือทำให้กินเองเลยค่ะ ตามมาดูวิธีการทำกันเลย น้องชายเจ๊ก็มาเริ่มที่การตั้งกระทะไฟอ่อน ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป ใส่น้ำปลา เพิ่มความเปรี้ยวด้วยน้ำมะขามเปียก ตามด้วยน้ำเปล่าหนึ่งถ้วย จากนั้นก็คนๆเคี่ยวๆไปเรื่อยๆจนซอสเริ่มเดือด คอยคนคอยดูอยู่ตลอดเลยนะ เดี๋ยวน้ำตาลจะไหม้เอา พอตัวซอสเริ่มเดือดปุดๆแล้วเนี่ย ก็ปิดเตาพักเอาไว้เลยค่ะ จากนั้นก็มาตั้งกระทะไฟกลาง ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย พอน้ำมันเริ่มร้อน ก็ใส่เต้าหู้ลงไปทอดเลยค่ะ ทอดให้กรอบและเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองทองน่ารับประทาน ต่อมาก็มาทอดกุ้งกันค่ะ ใส่กุ้งสดๆ ตัวใหญ่ๆลงไปในกระทะ ทอดให้กุ้งสุกพอดี ก็ตักออกมาพักเอาไว้ ต่อด้วยการเจียวหอมแดง ใส่หอมแดงซอยลงไป เจียวให้ส่งกลิ่นหอม และเปลี่ยนเป็นสีเหลืองทองน่ารับประทาน ก็ใส่ไชโป๊ซอยลงไป ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันดี ก็ใส่กุ้งแห้งสีส้มสวยลงกระทะ คนให้เข้ากันได้ที่ ใส่วุ้นเส้นตามลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยซอสผัดไทยที่ทำเอาไว้ตอนแรก ผัดให้รสชาติของซอสเนี่ยซึมซับเข้าไปในเส้น ให้ซอสคลุกเคล้าวุ้นเส้นจนเป็นสีส้มน่าทาน ก็ตอกไข่ใส่ลงไปเลยค่ะ สองฟอง ยีให้ไข่สุก แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ เมื่อเข้ากันดีแล้วก็ใส่เต้าหู้ทอดและกุ้งทอดลงไป โรยถั่วเล็กน้อย ตามด้วยถั่วงอกสีขาวต้นอวบๆ และใบกุ้ยช่ายซอยลงไป แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบ ดูสิคะ สีสันน่ารับประทานมาก กุ้งตัวใหญ่ๆ เจ๊ชักจะอดใจไม่ไหวแล้วเนี่ย พอเสร็จแล้วก็ตักใส่จานเตรียมเสิร์ฟเลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยกับเมนูผัดไทยกุ้งสดที่ซอสผัดไทยทำเอง รสชาติกลมกล่อมลงตัว วุ้นเส้นนุ่มๆ กุ้งตัวใหญ่เด้งๆ ซึ่งซอสเนี่ยยังเอาไปทำไข่ลูกเขยก็ได้ แล้วก็ยังทำได้อีกหลายเมนูเลยนะ น้องชายเจเนี่ยมันเก่งจริงๆ ทุกคนก็อย่าลืมเอาสูตรไปทำตามกันนะคะ ทำกินก็ง่าย ทำขายก็ดี ตอนนี้เจ๊ขอตัวไปกินก่อนค่ะ ก่อนที่น้องชายเจ๊เนี่ยจะไม่เหลือให้กิน สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ